ยินดีเข้าสู่ช่อง Not Nareerat กลับกันมาแล้วนะคะทุกคนค่ะกับการทำคลิปของน็อตค่ะทุกคนค่ะหลังจากที่หายไปนานมาก ไม่ขนาดนั้นก็หายไปนานนะคะต่อไปนี้เราจะกลับมาทำคลิปกันอย่างจริงจังแล้วและทุกคนคงจะสงสัยแล้วว่าเปิดคลิปซะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เราจะมาทำคลิปอะไรกันในวันนี้ เวอร์ทำอะไรมาอย่างแรกเลยดูหน้าดูผม ดูชุดเอ๊ะ เอ๊ะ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  ยังไง จะทำอะไรยังไงนะคะต้องบอกเลยว่าสวยขนาดนี้หวานเตอะขนาดนี้นะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ฮอร์โมนที่เราเทเข้าไป นะคะเพราะว่าอะไรมีคนถามน็อตเข้ามาเยอะมากน้องๆหลายคนถามน็อตทาง DM เข้ามาเยอะมากว่าพี่น็อต take ฮอร์โมนอย่างไรหรือว่าทำอะไรบ้างเราจะมาพูดกันเลยในคลิปนี้ว่าเรา take ยังไงบ้าง take กับคุณหมอแล้วเป็นอะไรยังไงทำอะไรบ้างแล้วได้ยาอะไรบ้างกินแล้วดีไหมเห็นผลขนาดนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันเลยอยากรู้กันแล้วใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมอยากรู้แล้วใช่ไหมอยากรู้ต้องได้รู้เพราะฉะนั้นไปดูกันเลยจ้า มาค่ะทุกคนค่ะน็อตจะมาอธิบายให้ฟังว่าต้องทำอะไรอย่างไรบ้างจ้า มา บอกก่อนเลยว่าวันนี้นะคะน็อตจะพูดใน part ของการ take ฮอร์โมนกับคุณหมออย่างเดียวเนาะไม่พูดถึง part ฮอร์โมนที่เรา take เข้าไปเองนะคะเพราะว่าตัวน็อต take กับคุณหมออย่างเดียวเนาะมันก็มีอีกหลายคนที่เขา take เองเพราะว่ามันความจริงมันสามารถที่ถ้าเราศึกษาเนี่ยเราก็สามารถ take เองได้แต่สำหรับตัวน็อตมีความพะวงนะคะเพราะว่าน็อตมีโรคเยอะน็อตก็เลยอยากปรึกษาคุณหมอนะคะคราวนี้เราจะมาพูดใน part คุณหมออย่างเดียวเนาะ ก็ยึดตามได้บางอย่างแล้วก็ใครที่คิดว่าสามารถยึดตามได้หรืออยากจะทำตามน็อตอยากจะพบแพทย์ตามน็อตก็ทำตามน็อตได้เลยจ้ามา อย่างแรกนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าในการที่จะไปพบแพทย์ฮอร์โมนได้นั้น เราจะต้องจองคิวซึ่งคิวที่น็อตจองคือของโรงพยาบาลรามาธิบดี แต่ก็ดีอยู่เด้อเพราะอะไรเขาบอกโรงพยาบาลรามาธิบดีแต่ความจริงดีได้อยู่นะคะต้องบอกก่อนเลยว่าโรงพยาบาลรามาธิบดีที่น็อตเชื่อใจนะคะเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลที่น็อตรักษามาตั้งแต่เด็กๆเพราะด้วยความที่มันอยู่ใกล้บ้านและเราก็ได้เห็นคุณภาพของเขาว่าก็มีความใช้ได้อยู่ไม่ได้แบบไม่โอเคนะคะแล้วเราก็เคยเห็น คนที่เป็นแบบเราหรือว่าเป็นเพศแบบเราเนี่ยเขาก็ไปเทกันที่นั่น เราก็เลยลองหาข้อมูลแล้วก็ไปนัดหมายนะคะต้องบอกเลยว่าเราไม่สามารถที่จะ walk in แล้วเข้าไปพบแพทย์ได้เลยนะเราจะต้องนัดหมายยิ่งเป็นช่วงน้องโคอย่างเงี้ยด้วยอ่ะก็ต้องยิ่งนัดหมายเลยเพราะว่าไม่ได้นะมันจะเดิน walk in ยิ่งเข้าไปยิ่งยากเลยนะจ๊ะโอเค พอเรานัดหมายเสร็จเนี่ยเราก็จะได้วันนัดหมายใช่ไหมหลังจากนั้นเขาก็จะเรียกเราเข้าไปตรวจอย่างแรกเนี่ยสิ่งที่ตรวจคือสุขภาพจิตค่ะทุกคนค่ะว่าเราเนี่ยมีความต้องการที่จะเป็นอย่างนี้จริงไหมไม่ได้เป็นแบบเพราะประชดพ่อประชดแม่ไงอย่างเช่นคุณพ่อบอกให้ลูกไปเตะบอลแบบเฮ้ยลูกเตะบอลเว้ยแบบแล้วลูกแบบประชดแบบเฮ้ยเป็นกระเทยดีกว่าไม่อยากเตะบอลแบบพ่อแต่ความจริงอยากตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไงเราก็ต้องเอาเราไปตรวจสุขภาพจิตเอาคุณพ่อคุณแม่เข้าไปคุยนะคะอันนี้คือสิ่งแรก ต่อมาพอเราเสร็จจากวันแรกเนี่ยเขาจะส่งเราไปตรวจเลือดค่ะก็คือเขาจะเจาะเลือดของเราแล้วก็จะไปดูค่าสุขภาพต่างๆค่าฮอร์โมนนู่นนี่นั่นว่าเราควรจะเทคอะไรยังไงบ้างอันนี้คือวันที่2ที่เขาจะนัดเรานะคะ ซึ่งเขาก็จะให้ฮอร์โมนเรามา หลังจากนั้นพอเขาให้ฮอร์โมนเนี่ยเขาก็จะมียาอยู่ 2-3 ตัวเดี๋ยวเราค่อยพูด part ยานะ แล้วพอเขาให้ยามาเราก็ต้องมาทานอยู่ระยะเวลา3เดือนซึ่งต้องบอกเลยว่าระยะในการนัดของเขาเนี่ยจะอยู่ระยะทุกๆ3เดือนและเราต้องเข้าไปเจาะเลือดทุกๆ3เดือนเพื่อให้เขาตรวจและอัปเดตยาทุกๆครั้ง อันนี้ข้อดีของการพบแพทย์หนึ่งคือเราจะได้แบบตรวจสุขภาพด้วยในทุกๆ3เดือนนะคะอันนี้ข้อดีที่เราชอบคือ1อย่างน้อยเราได้ตรวจสุขภาพไปด้วยแล้วเราก็รู้ว่าอะไรในร่างกายเรามันขาดโอเค อันนี้ก็คือเป็นประมาณนี้เลยสำหรับใครที่เป็นพบแพทย์ง่ายมากแค่นี้ คือ1นัดหมาย2เข้าไปตรวจเตรียมจิตให้พร้อมเข้าไปตรวจไปกับพ่อแม่เขาก็ไม่ได้ถามอะไรยากมากมายแล้วก็ไปเจาะเลือดปุ๊บพบแพทย์ได้เลยมา พอพูดถึงเรื่องยา มันจะมียาอยู่2ตัวที่ทุกคนเนี่ยจะต้องได้แน่ๆจากการเทคฮอร์โมน คือน่าจะเป็นคืออันนี้จากการคาดนะว่าทุกคนน่าจะต้องได้แน่ๆอันนี้ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวโดนด่าเผื่อผิด อย่าด่าหนูนะแต่หนูคาดว่ามี2ตัวแน่ๆที่ทุกคนจะต้องได้นะคะ ก็คือ1คือโปรกิโนวาค่ะ โปรกิโนวาเนี่ยจะเป็นยาประเภทคล้ายๆยาคุมเป็นยาเพิ่มฮอร์โมน นะตัวนี้จะเป็นยาเพิ่มฮอร์โมนทำให้เรามีฮอร์โมนเพศหญิงมากขึ้นนะคะซึ่งกล่องที่น็อตยกขึ้นคือ2มิลลิกรัมนะคะ ซึ่งน็อตมี2กล่องคือ2มิลลิกรัมและ1มิลลิกรัมอันนี้คือ1มิลลิกรัมนะ ถูกด้านปะวะถูกด้าน1มิลลิกรัม กับ2มิลลิกรัมเดี๋ยวเราจะมาอธิบายว่าทำไมมันถึงมี2กล่อง มา3คือยาตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะนี่คือแอนโดคัว เนี่ยความจริงยาตัวนี้มันก็คือยาอีกชื่อหนึ่งมันคือ cyproterone acetate อะไรสักอย่างชื่อยากๆแต่จำไว้ว่าคือแอนโดคัว ซึ่งยาตัวนี้มีหน้าที่และบทบาทในการกดฮอร์โมนเพศชายของเราต้องบอกก่อนเราเป็นผู้ชายมาก่อนนะคือดูออกปะเป็นผู้ชายนะแบบเฮ้ยแม่เตะบอลเว้ยแต่ไม่เคยเตะบอลนะจ๊ะแค่จะพูดไว้ก่อนว่าความจริงเราเป็นผู้ชายดูออกใช่ปะ เราก็ต้องกดฮอร์โมนด้วยตัวนี้แอนโดคัวนะคะกดเพื่อไม่ให้ฮอร์โมนเพศชายเราผลิต และเราก็เพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงด้วย ตัวอะไรโปกิโนวานะคะโอเค อันนี้คือ2สิ่งที่ทุกคนจะได้นะฟังก่อน ต่อมา น็อต ก็ได้เป็นอะไรที่เราไปตรวจสุขภาพน็อตได้เป็นวิตามินดี เพราะอะไรนี่คือวิตามินดีนี่ไงคือข้อดีเพราะเราจะรู้จากการไปตรวจกับหมอว่าเราขาดอะไรและนี่ไงน็อตได้วิตามินดี พอเขารู้เนี่ยเขาก็จะเพิ่มเขาก็จะบอกว่าเราจะเดี๋ยวกระดูกคุณนะเราต้องเพิ่มตัวนี้หรืออะไรยังไง โอเคต่อนะซึ่งจากที่ทุกคนเห็นเนี่ยน็อตเนี่ยก็จะมีโปรกิโนวาทั้งหมด2กล่องมาเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกัน โปรกิโนวาที่น็อตมีทั้งหมด2กล่องเนี่ยเริ่มจากรอบแรกเนี่ยที่น็อตไปตรวจนะคะน็อตได้รับโปรกิโนวาขนาด2มิลลิกรัมก่อนก็คือตัวกล่องนี้ยาก็จะเป็นสีนี้เดี๋ยวก่อนนะโปรกิโนวาขนาด2มิลลิกรัมจะเป็นยาขนาดนี้สีฟ้าก็คือรูปแบบเหมือนกันสีเหมือนกันแต่เป็นแค่เม็ดสีฟ้านะ2มิลลิกรัมน็อตได้แค่นี้ก่อน แล้วพอเราไป follow up เนี่ยคุณหมอรู้สึกว่ามันไม่พอเนื่องจากคุณหมอก็ถามแล้วว่าเรารู้สึกว่าเราได้อะไรบ้าง น็อตก็บอกว่ามันรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยพัฒนาอะไรสักเท่าไหร่คุณหมอเขาถึงได้เพิ่มตัวนี้ค่ะที่ทุกคนเห็นว่ามี2กล่องเพราะน็อตได้ตัวนี้เพิ่มมาคือโปรกิโนวาขนาด1มิลลิกรัมนี่ ขนาด1มิลลิกรัมว่ะนี่เพิ่มมาเพิ่ม ก็คือจะเป็นรูปแบบนี้ก็จะเป็นรูปแบบออกสีเหลืองๆส้มๆนี่คือที่น็อตกินทุกวันเลยนะทานทุกวัน นะคะเป็นเหลืองๆส้มๆเพื่อให้ฮอร์โมนเรามันเหมือนแบบเต็มที่อ่ะ เข้ามาให้แบบมีความเป็นหญิงมากที่สุด ซึ่งมันก็ตอนนี้มันก็โอเคเพราะทุกอย่างเราก็ทานอยู่ตอนนี้คือน็อต ใช้ระยะเวลาในการทานนี้น่าจะประมาณ1ปีได้แล้วนะคะก็ซึ่งก็มีความเปลี่ยนแปลงถ้าทุกคนย้อนกลับไปดูเลยก่อนที่เราจะ take เนี่ยมันจะไม่มีความละมุนขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นผิวหรือว่าเส้นผมเนี่ยต้องบอกเลยแต่ก่อนน็อตหัวตรงเนี้ยแทบจะโล้นเลยนะทุกคนแต่ตอนนี้ผมมันขึ้นเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่า มันน่าประทับใจนะกับการที่จะไป take ฮอร์โมนตรงเนี้ย เพราะว่าอะไร คือ1เราได้ตรวจสุขภาพ ตรวจสุขภาพคือเราได้รู้ว่าเรามีปัญหาสุขภาพอะไรไปด้วยในขณะนั้นแล้วเราก็ได้รู้ว่าเอฟเฟกต์ยาเนี่ยมันทำให้เราสุขภาพอะไรไม่ดีหรือเปล่าอันนี้ข้อที่1เลยที่เรารู้สึกว่าชอบ2คือเราไม่ต้องไปเลือกยาทานเองมั่วๆเข้าใจใช่ปะพอเราเลือกทานมั่วๆบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีผลกับร่างกายเราขนาดนั้นไหมอ่ะ จริงไหมนี่คือข้อดีของการ take ฮอร์โมนกับคุณหมอนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยก็สุดแล้วแต่คุณผู้ชมว่าจะอยากได้แบบไหนคือถ้าเกิดคุณมีความรู้หรือว่าคุณไม่ได้ไม่สนใจอะไรมากคือคุณทำเองก็ได้มันไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินเสียทองอ่ะก็ take เองก็ได้แต่ถ้าคิดว่า ไม่สบายใจเหมือนน็อตหรือว่ามีปัญหาสุขภาพนู่นนี่นั่นอยากจะ take กับคุณหมอก็ลองทำตามที่น็อตบอกหรือใครที่คิดว่า take ตามนี้เลยก็ได้ ตามน็อตก็ได้ ก็ทำสำหรับตามน็อตถ้าน็อตแนะนำใครอยากจะ take ตามน็อตนะคะก็เอาแค่เป็นโปรกิโนวาขนาด2มิลลิกรัมกล่องเดียวก็พอและอาจจะเป็นเอนโดคัวนะคะ1/4นะต้องบอกก่อนว่าเอนโดคัวเนี่ยไม่รู้ว่าลืมพูดหรือเปล่าเอนโดคัวเนี่ยเราต้องทานแค่1/4ของเม็ดต่อวันนะซึ่งยาพวกนี้จะต้องทาน ทุกกลางคืนก่อนนอนส่วนวิตามินดีของน็อตเนี่ยจะทานทุกวันอังคารของทุก1อาทิตย์ก็คืออาทิตย์หนึ่งทานเม็ดเดียวอ่ะเลือกมาหลังอาหารเช้า1เม็ดแค่นั้น นะคะ แล้วก็เอนโดคัวเนี่ยที่เราต้องทาน1/4เนี่ยเพราะว่าถ้าเราทานเยอะเหมือนมันไปกดฮอร์โมนมันจะทำให้เราเราอ้องนี่คือเหตุผลที่แบบบางทีอ่ะทำไมเขาชอบว่ากระเทยอ้องเพราะเราทานกดฮอร์โมนเยอะมันทำให้สมองเราแบบนึกภาพไหมเนอเล่าง่ายๆแค่นี้ไม่มีอะไรมากนะคะจากที่สรุปไปก็ประมาณนี้ ตรงนี้เราก็อยากให้ทุกคนแบบ ลองคิดดูดีๆสำหรับน้องๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะลองคิดดูดีๆว่าเราจะทำยังไงจะ take ยังไงหรือว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่ต้องไป take หรือบางคนแบบยังไม่มีอย่างเงี้ยก็ยังไม่จำเป็นต้อง take ก็ได้ลูกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีมันก็เป็นเงินเป็นทองที่เราจะต้องเสียไป ในเรื่องที่ยังอาจจะยังไม่จำเป็นเราควรเอาเงินไปเรียนก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย สำหรับอันนี้ก็เป็นวิทยาทานเนาะถ้าพูด ขาดอะไรไปหรือเกินไปหรือว่าผิดอะไรไปผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยแล้วก็คลิปนี้ขอให้ทุกคนสนับสนุนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น็อตด้วยนะคะแล้วก็อยากให้น็อตทำคลิปประมาณไหนอะไรยังไงบอกเพราะว่าจะกลับมาทำอย่าง smooth แล้วบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์นะจุ๊บๆ